เออนี่แหละปล่อยเลยปล่อยเลย อืมตัวนี้เท่สุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูช็อตเดี๋ยวผมใส่ตรงสื่อให้นะ
อ่าได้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 
เอาแบบเอาแบบ พี่เอาประมาณช็อตประมาณไหน
อ่าตัวนี้ก็ได้อ่ะ
อันนี้สมมุตินะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมผมทำอันนี้ให้ ใส่ตรงสื่อเลยแบบเราชอบตรงสื่อแบบไหน เดี๋ยวแป๊บแป๊บ อ่ะ ดูดูนี้ไปก่อน
อืม แหม่ตรงกองนี้กลับกลายเป็นเท่ใหญ่เลย
ว่าสีมันได้หมดนะ
อืม
ฟ้าก็จะเป็นฟ้าน้ำตาลอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่าโทน เอ็ม วี แบบไทยๆเดี๋ยวนี้เขานิยมผิวออกแดงอิดๆแบบนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ไหมตรงนี้ที่พี่สำลักควันใช่ไหม
ใช่ใช่ เดินมาเดินมามา วีแบบไทยๆเดี๋ยวนี้เขานิยมผิวออกแดงอิดๆแบบนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ไหมตรงนี้ที่พี่สำลักควันใช่ไหม
ใช่ใช่ เดินมาเดินมามา เดินมาเดินมามา